วัสดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีกีตาร์มาแนะนำกันนะครับผม กีตาร์ตัวนี้นะครับผมนะก็จะเป็นของยี่ห้อ Cowboy นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น ซี เอ็น หนึ่งศูนย์ เอ็น สี่สิบ นะครับก็จะเป็นกีตาร์โปร่งขนาด สี่สิบ นิ้วนะครับผมนะก็ตัวนี้นะครับเป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับผมนี่เลยก็จะติด track ภาคไฟฟ้ามาแบบนี้เลยนะครับอ่าก็จะมีตัว track ก็มีสี่สไลด์มีหนึ่ง volume นะครับผมอ่าก็จะใส่ฐานด้านนี้นะครับผมก็เสียบแจ็คนะครับด้านนี้นะครับผมนะแล้วก็กีตาร์ตัวนี้ครับมีหมุดยึดสายสะพายมาให้ด้วยนะครับผมนะสองจุดนะครับผมอ่านี่เลยนะครับผมงานโดยรวมนะครับผมมาด้านข้างด้านหลังนะครับผมอ่าสวยงามนะครับผมนี่เลยนะครับก็จะเป็นสีไม้นะครับทรง cutaway แบบนี้เลยนะครับผมนะเหมาะสำหรับอ่า มือใหม่นะครับผมนะหรือคนที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นนะครับผมนะก็เหมาะมากเลยนะครับผมนะก็ขนาดมันจะไม่ใหญ่มากนะครับก็พอดีพอดีนะครับผมอ่านี่เลยนะครับผมอ่าก็เจ้ากีตาร์โปร่งนะครับผมโปร่งไฟฟ้าCowboyตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอ่านี่เลยนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับผมนะเอาไว้เล่นกันนะครับผมแล้วก็สามารถติดต่อ inbox มาได้นะครับหรือจะมาทดลองสินค้าดูสินค้าที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับผม นี่เลยครับอ่า เลยโอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็กีตาร์โปร่งไฟฟ้าCowboyไว้ด้วยนะครับผมอ่าโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ